สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ อ่าในคลิปนี้นะคะจะเป็นชุดรับประกันเลขวิ่งเนาะมีนะคะ เอฟ ซี หลายท่านเลยที่ชอบซื้อเลขวิ่งนะตามเลขวิ่ง ดังนั้นนะคะ ดังนั้นในคลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยเนาะเลขวิ่งวันนี้นะคะ ก็ฟันไปที่สี่นะรับประกันเลขวิ่งนะคะ เป็นวิ่งสี่ถ้าชอบเนาะก็ ลองไปหาจับกับชุดอื่นๆของเจ้าอื่นดูนะคะโอ้โหมายืนตรงนี้เพิ่งเห็นมะม่วงออกลูก ไม่ได้เห็นมะม่วงออกลูกนะ ต้นนี้ออกยากมาก ปีนี้เห็นแล้วนะคะ เป็นโอ้โหเยอะมากเลย เดี๋ยวคลิปหน้านะ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามะม่วงออกลูกเยอะขนาดไหน อย่าลืมนะคะเลขวิ่งวันนี้วิ่งสี่สำหรับ เอฟ ซี ที่ชอบก็ตามดูนะคะ งวดที่แล้วก็วิ่งห้ากับเก้าเนาะ ก็เข้าเก้านะ เข้าเก้าที่ทีแรกจ๋าบอกว่าห้าบนนะ ฟันที่ห้าบน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะล้านเปอร์เซ็นต์เลยก็ก็ไป เลขห้าไม่มาห้าบนเก้าล่างใช่ไหม เก้าดันมาบนนะคะ ก็งวดนี้ก็ลองดูนะคะสี่นะทั้งบนทั้งล่างเลยนะเลขวิ่งทั้งสี่ทั้งบน เลขวิ่งสี่ทั้งบนทั้งล่าง สำหรับนะคะ เอฟ ซี ที่อยากได้มะขามเนาะมะขามกวนมะพร้าวอ่อนเตาถ่านมะขามสุกแกะเปลือกประกายทองนะก็เดี๋ยวแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ศูนย์ หก ห้า แปด สาม เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง สองเนาะเพราะว่า อ่า ราคานะราคายังคงเดิมอ่า เอฟ ซี อาจจะไปหาซื้อที่อื่นๆชิมดูนะสำหรับมะอ่ามะขามกวนนะก็อาจจะไม่ถูกใจก็ลองมาสั่งกับจ๋าดูนะเผื่อจะถูกใจอ่ารสชาติอาจจะโดนใจนะคะ หรือไม่โดนใจอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าถ้าอย่างกับจ๋านี่ก็ถ้าใครที่ชอบหวานก็แจ้งได้ใครที่ชอบอมเปรี้ยวก็แจ้งได้เนาะเพราะว่าส่วนมากจะเอาไปให้อ่าคนเฒ่าคนแก่กินกับข้าวเนาะก็อยากได้แบบเป็นหวานส่วนมากก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาสั่งนะขอบคุณอ่าคุณภาวันนะ สั่งไปทีละสามโลนะคะก็กลับมาสั่งอีกแล้วขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากๆเลยที่ถูกใจนะอ่าแล้วก็ที่สั่งเป็นอ่า เอฟ ซี แล้วก็เป็นลูกค้าประจำเลยขอบคุณมากนะคะสำหรับคุณภาวันเนาะอ่าก็เดี๋ยวยังไงนะ เอฟ ซี ก็อ่าแอดไลน์นะคะสนใจก็แอดไลน์มาได้ที่เบอร์ศูนย์ หก ห้า แปด สาม เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง สองสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะอย่าลืมนะคะวิ่งสี่นะ